สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Thing Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick A Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
You used to call me sweetheart. It was different when we first met. Fast car, with your hand on my headrest. Wow. Your voice was my favorite.
แฟนคนถัดไปของคุณจะอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หัวข้อนี้นะคะมาแนวน่ารักกรุบนะคะ แล้วก็จะมาดูกันค่ะว่าแฟนคนถัดไปของคุณนะ เขาจะเป็นสายอบอุ่นอบป้าหรือเปล่านะคะ อบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟหรือว่าเร่าร้อนยิ่งกว่าดวงอาทิตย์นะคะ แบบนั้นก็อบอุ่นเกินไป หรือว่าจะเย็นชาดังเจ้าชายน้ำแข็งนะ สรุปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้นะคะเรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนก็จะให้เลือกน้องโกรกูที่น่ารักนะคะขาประจำของเรานั่นเองนะคะ โดยในโกรกูกองแรกนะคะ ก็จะคือน้องที่ทำท่าจะเปิดสเตอริโอนะคะ น้องดื้อนะคะท่านี้น้องดื้อแล้วน้องก็กวนด้วยนะคะ อันนี้คืออันแรกนะคะนะ อุ๊ยตายไม่เห็นหน้าน้องเลื่อนลงมา1กลุ่ม ถัดมานะคะคือกองที่2ค่ะ คือมีมยอดฮิตนะคะ ก็คือเบบี้โยดาถือชาแล้วก็มองนะคะ อันนี้น้องก็กวนอีกแบบหนึ่งนะคะ จริงๆ เจ้าเบบี้โยดาหรือน้องโครกูเนี่ยเขาจะมีความกวนเล็กๆนะ เวลาที่ดูในซีรีส์นะคะ น้องก็จะน่ารักนะ เป็นเด็กไง เป็นเด็กฉลาดนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือน้องโครกูแอบมองนะคะ น้องเอาตัวรอดนะคะ ฉากนี้น่ารักมากเลยใช่ไหม น้องร้อง <laughs> รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโครกู น้องเบบี้โยดานะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกันค่ะ So if you are ready เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า คุณจะได้แฟนอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟหรือเปล่านะคะ So let's get started ค่ะ
You used to call me sweetheart. It was different when we first met. Fast car, with your hand on my headrest, wow. Your voice was my favorite sound. Oh, but now you say you miss me. Haven't seen you in a while since you did what you said you would never do to me. Well, click, click, bang, bang. This sweetheart ain't so sweet. Broken heart in a skin tight black dress. I can look good through the madness. I don't play nice like I did before. Before. You had me on a leash and you liked that. These puppy dog eyes now bite back. I don't play nice like I did before. Before. It all went up in flames.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องกระครูดื้อนะคะ น้องทำท่าจะเปิดสวิตช์นะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าอะไรกระกรู <laughs> หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือ คุณจะได้แฟน ที่อบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟหรือเปล่านะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะควีนเชื่อว่าคนที่ดูหัวข้อนี้เนี่ยก็อยากจะได้แฟนที่อบอุ่นใจดีโรแมนติกกับคุณนะคะ เพราะว่าบางคนในที่นี้เนี่ยก็มีความฝันเนาะอยากได้คนคุยของคุณเป็นแฟนนะก็ hopefully ว่าเอ้ยฉันจะได้คนคุยของฉันเป็นแฟนอะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ มาเลยไพ่ที่คุณได้เนี่ยมีดังนี้นะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ ใบแรกค่ะก็คือ Five of Swords นะคะ King of Wands ค่ะ และ Eight of Cups นะคะ ดูแล้วคนที่คุณจะได้เป็นแฟนไม่น่าจะอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟนะคะ อาจจะอบอุ่นพอประมาณนะคะ ไม่ได้ระดับแบบเร่าร้อนดั่งดวงอาทิตย์นะคะ แต่เขาก็จะเป็นคนที่มี passion ต่อคนรักของเขานะคะ เป็นคนที่มี passion ต่อคุณ passion ต่อหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำนะคะคุณรู้สึกว่าบางคนเนี่ยจะได้แฟนที่อายุมากกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นชาวราศีธาตุไฟนะจะเป็นคนที่มี personality ที่น่าดึงดูดและเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ อาจจะเป็นคนผิวสองสี หรือว่าผิวแทนนะคะ หรือว่าแทนได้ง่ายนะคะโดนแดดนิดนึงก็ผิวแดงๆแล้วนะคะ เป็นคนที่ดูเท่นะ แล้วก็เป็นคนที่ดูมี เสน่ห์มี charisma แล้วเขาก็ดูเหมือนแบบเจ้าชู้กลุ่มหนึ่งด้วยอะไรทำนองนี้นะคะ ดูจาก energy ตรงนี้เขาไม่ใช่คนที่อบอุ่นแบบตามใจโอปป้าพระเอกซีรีส์เกาหลี คือไม่แต่จะออกแนวพระเอกซีรีส์เกาหลี หรือพระเอกนิยายที่ออกแนวกวนตีนนะคะจะเป็นคนกวนๆนะคะ เป็นคนที่ชอบแบบว่า ยั่วประสาทให้เราหัวจะปวดได้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะ พูดอะไรแล้วเนี่ยเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดต้องถูกแม้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันจะไม่ถูกก็ตามอะไรเงี้ยแต่ฉันถูกเสมออะไรเงี้ยค่ะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะเขาค่อนข้างเป็นคนที่ เอาชนะนะคะแล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจอะไรเงี้ยค่ะนะนั่นคือสิ่งที่ค่อนข้างโดดเด่น แต่ถึงอย่างนั้นนะคะเขาก็ไม่อยากที่จะกลายเป็นผู้แพ้ใช่ไหมก็คือฉันนี่แหละจะเป็นผู้ชนะเท่านั้นนะและเธอจะต้องฟังฉันนะคะนะแต่ถึงอย่างนั้นค่ะถ้าเกิดว่าเวลาเขาจะไม่เอาใครเลยก็คือไม่เอานะก็คือแบบตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเทไปเลยไม่เอาไม่เอา อะไรอย่างเงี้ยก็มีความเหมือนกับแบบ ว่าตัดฉับได้ไวอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามีความเสียดายอยู่บ้างไหมถ้าเกิดเขาไม่เอาสิ่งนี้แล้วก็มีความเสียดายอยู่นะคะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะว่าคนที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณอาจจะเป็นคนคุยเก่าของคุณหรือว่าคนที่เคยรู้จักกับคุณมาก่อนอะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้สูงมากเขาอาจจะไม่ใช่ไทป์ที่คุณชอบแบบ 100% แต่ว่าคุยไปคุยมาคุณก็อาจจะไปชอบเขาหรือคุณก็อาจจะแบบรู้สึก connect กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะนะถือว่าไม่ได้อบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟแต่ว่าก็มีความเหมือนถ้าเขามี passion ต่อใครก็คือ มี passion ต่อคนนั้นเลยแต่เขาถูก distract ได้ง่ายเหมือนกันนะเช่นถ้าเกิดว่าตอนนี้เขาโฟกัสที่คุณแต่พอมีสิ่งที่น่าสนใจกว่าเข้ามาเช่นเขาน่าจะติดเกมด้วยนะเล่นเกมอะไรเงี้ย อยู่กับเพื่อนเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยก็ไปโฟกัสที่แก๊งฟุตบอลของเขาเลยอะไรเงี้ยก็จะลืมคุณไปเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเป็น character ประมาณนี้นะคะ มีความเอาใจใส่แต่เฉพาะเวลาที่ได้อยู่ in a person แต่พอมันอยู่แบบแยกกันอะคนนี้มันจะค่อนข้างโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็อาจจะเผลอเลอลืมใส่ใจคุณก็เป็นไปได้ก็อาจจะทำให้คุณน้อยใจได้บ้างในบางครั้งอะไรเงี้ยถ้าคุณไม่ชอบคน type นี้อะไรเงี้ยนะคะนะโอเคค่ะหวังมาดูไปขำๆเนาะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องรับมันไว้ก็ไม่เป็นไรเราสามารถสร้างคนที่ใช่สร้างแฟนคนถัดไปได้แนะนำให้มาโค้ชกันนะคะมาดู Soulmate Coach กันเพื่อให้คุณได้คนที่ใช่ในแบบที่คุณต้องการค่ะ คนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโกรกูถือชานะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็กรู มื้อแล้วมื้อหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็คือคุณจะได้แฟนอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟหรือเปล่านะคะ หัวข้อน่าเอ็นดูมากๆเลยนะจ๊ะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้กำลังรอคอยความรักและอยากมีแฟนนะคะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดที่เราอยากมีแฟนนะ แต่เราต้อง shift energy ของเราให้คู่ควรกับการได้รับความรักนะคะ แรกเริ่มเลยเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องบอกกับตัวเองนะว่าคุณเองก็คู่ควรกับความรักที่ดีด้วยเช่นกันค่ะ มาดูไพ่กันเลยว่าได้อะไรจะอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟไหมหรือว่าเร่าร้อนแบบดวงอาทิตย์หรือเย็นชากลุ่มหนึ่งนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one ค่ะก็คือ this one นะคะ Four of Swords นะคะ Five of Coins ค่ะ and the last one นะคะก็คือ Two of Cups ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกได้ว่าอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟไหม แต่ว่ามันเป็นคนละ energy กับกองแรก กองแรกจะมีความกวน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 ติงมากเลยอะไรเงี้ยพร้อมไฟอะไรเงี้ยชอบเอาชนะ กองเนี้ยมันเป็นแนวเหมือนแบบตามใจแฟนอะ แต่ว่า ตามใจ ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะตามใจนะต้องใช้คำนี้ควีนรู้สึกว่าแฟนของคุณถามว่ามีความอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟไหม energy มันไม่ได้ออกมาในทิศทางที่ว่า อบอุ่น ยิ่งกว่าไมโครเวฟแต่ควีนว่าเขามีความอบอุ่นประมาณหนึ่ง อบอุ่นในเกณฑ์ที่คุณพึงพอใจ แต่ว่าเขาอะค่ะจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่คิดเยอะ เหมือนดูเฉยๆอะผิวเผินดูนิ่งๆดูเฉยๆแต่ที่จริงแล้วแบบ worry มากๆว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ worry มากๆว่า ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงและเขาอะค่ะ ไม่ได้มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากนักเท่าไหร่แต่คุณนะคะจะเข้าไปทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะนั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะคะแฟนคนถัดไปของคุณนะคะอาจจะเกิดช่วงปลายปีนะคะ อาจจะเกิดช่วงประมาณฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบปลายปีไปถึงต้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นคาบเกี่ยวช่วงฤดูหนาวอะไรเงี้ยนะและควีนก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเขารักใครคือเขารักจริงเขามุ่งเน้นไปที่คนนั้นเลยและเขาก็จะโฟกัสไปที่คนคนนั้นเลยและเขาจะเป็นคนที่คลั่งรักหนักมากและกลัวที่จะไม่ได้รับความรักจากคนรักของเขา AKA ก็คือคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนของคุณนะคะ แฟนคนถัดไปของคุณนะเขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาอกเอาใจคุณหรือเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักจากคุณด้วยเช่นกันนะคะแต่โดยภาพรวมอะค่ะเขาจะเป็นคนที่เอื่อยๆเป็นคนช้าๆเป็นคนที่ชอบโฟกัสอยู่กับบ้านอยู่กับตัวเองอาจจะชอบแบบการนอนติดนิสัยการนอนมากอาจจะเป็นคนแบบขี้เกียจนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนน่าจะชอบแบบเล่นเกมอะไรเงี้ยพวกเกมออนไลน์อะไรเงี้ยคือค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะนะ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนอยู่แต่กับบ้านอะค่อนข้างติดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่ค่อยมีสังคมมากนักเท่าไหร่เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนควีนรู้สึกว่าเขาอะ self-esteem ต่ำควีนรู้สึกว่าเขาอะดูขาดความมั่นใจในตัวเองถึงภาพลักษณ์ของเขาภาพข้างหน้าจะสร้างมาว่าเฮ้ยเขาอะก็มั่นใจในตัวเองนะแต่มันคือภาพที่เขา pretend ว่าเขามั่นใจในตัวเองเนี่ยออกปะ นั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะเท่าที่ดูจากพลังงานของไพ่มันเป็น energy ที่เหมือนแบบ self esteem ต่ำกลุ่มนึงอะไรเงี้ย ดูมีความไม่ได้แบบมั่นใจในตัวเองมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างกังวลมากๆว่าคนรอบข้างจะมองเขายังไงจะมองเขาดีไหมเขากลัวเขาดีไม่พอสำหรับการเป็นแฟนใครสักคนแต่ว่าคุณนะคะเป็น part หนึ่งในชีวิตเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเองก็คู่ควรกับความรักที่ดีนี่นาแล้วเขาก็โชคดีมากๆที่ได้เจอคุณนะคะแล้วเขาก็เลย admire คุณแล้วก็ adore คุณมากๆเลยนะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะนะ หวังถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคนนี้ยังไม่ใช่ type ไม่เป็นไรนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แนะนำให้มาโค้ชกันนะควีนมีวิธีที่จะทำให้คุณได้คนในแบบที่คุณต้องการ เช่นเดียวกับที่ควีนเอง ก็ช่วยหลายๆคนได้ในแบบที่พวกเขาต้องการนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่เท่าไหร่นะ <laughs> กองที่ 3 นะคะน้องหัวเราะค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโครกูทำหน้านี้นะคะ น้องแอบมองค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า คุณจะได้แฟนคนถัดไปที่อบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟหรือเปล่านะคะ เชื่อว่าหลายคนก็มี goal ที่อยากจะได้แฟนอบอุ่น ใจดีน่ารักกับเราอะไรอย่างนี้เนาะน่ารักกับเราแค่คนเดียวคือเขาอาจจะใจร้ายกับคนทั้งโลก แต่ว่าเขาจะน่ารักกับฉันแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูเป็นนิยายไปอีกนะคะ นิยายเรื่องใหม่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ นะ this one นะคะก็คือ Six of Cups นะคะ the next card ก็คือ Two of Coins ค่ะ and the last one เลยนะคะก็คือ Queen of Coins นะคะนะโอเคจาก energy ตรงนี้นะคะ บอกได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าแฟนคนถัดไปของคุณจะอบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟแน่นอนค่ะ เผลอๆเนี่ยอาจจะร้อนรุ่มดั่งดวงอาทิตย์นะคะ ก็อบอุ่นเกินไป แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นค่ะ แฟนคนถัดไปของคุณนะคะจะเป็นคนที่ caring ช่างเอาใจใส่นะคะ คอยตามใจคุณนะคะ พร้อมเปย์พร้อมดูแลถามว่าพร้อมเปย์ไหมเปย์เป็นบางเรื่องนะด้วย Queen of Coins กับ Two of Coins ขึ้นมาตรงนี้ Queen รู้สึกว่าในเรื่องของการใช้เงินนะคะ หรือการใช้จ่ายเนี่ยเขาจะคิดก่อนนะ ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันประหยัดไหมสิ่งนี้เนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะให้เห็นความคุ้มค่าเป็นหลักค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากได้ดอกไม้ เขาอะก็อาจจะคิดว่าดอกไม้เนี่ยมันทำความคุ้มค่าได้ไม่มากอะให้เงินแทนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนื้อปะคือเขาอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกแต่เขาเป็นคนที่ ถ้าจะให้ของอะไรสักอย่างค่ะของสิ่งนั้นเนี่ยมองดูแล้วจะต้องแบบใช้ประโยชน์ได้แล้วก็มีความคุ้มค่ามากๆนะคะนะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะคะนั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะ และควีนอ่ะก็คิดว่าคนคนนี้ค่ะที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณค่ะเขาจะเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคงในตัวคุณแล้วก็รักคุณแค่คนเดียวนะคะและเขาจะพยายามบริหารเวลาบริหารทุกอย่างเพื่อมา spend time กับคุณนะคะเขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องมานั่งรอนั่งสงสัยว่า ทำไมเขาถึงเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้คุณแบบมั่นใจว่า เขายังอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเขายังแคร์คุณและเขาก็ยังรักคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ be there for you เพียงแค่ just call him อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมาหาคุณเลยหรือว่าติดต่อหรือ บินมาเลยสำหรับบางคนนะบางคนอาจจะได้แฟนคนถัดไปที่รวยด้วยนะคะเป็นมหาเศรษฐีอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาเป็นคนที่รู้จักการใช้เงินนะคะควีนยังคงย้ำว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้เปเร่ร่าแต่เขาจะซื้อเฉพาะของที่มองดูแล้วว่าเฮ้ยมันสมควรมันน่าซื้อมันคุ้มค่าและเขาจะเป็นคนที่ treat คุณเป็นอย่างดีเป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพสตรีนะคะเป็นคนที่พร้อมเอาใจใส่คุณนะคะแล้วก็ be there for you ในทุกๆเรื่องจริงๆนะคะนะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ถือว่าเป็น energy ที่อบอุ่นยิ่งกว่าไมโครเวฟของแท้ค่ะ ปังปุริเย่ขนาดนี้แล้วนะคะต้องได้คนนี้เป็นแฟนแน่นอนนะคะขอให้ได้ค่ะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคนนี้ยังไม่ใช่ type นะอะไรจะอบอุ่นเวอร์ปานนี้นะฉันอยากได้คนเย็นชาก็ไม่เป็นไรค่ะเราสามารถสร้างเนื้อคู่ได้มาโค้ชกับควีนนะคะขอให้คุณได้คนที่คู่ควรกับคุณค่ะ You know you deserve a great love story นะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะ May the force be with you all ค่ะจะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.